นายกหนามให้ผมมาขอบคุณครับ ครับ ดูให้กันสาวคนเราอะ
ที่เราเรียกกันก็คือหมีเรา ครับ แล้วก็มีกลองกลองสองหน้า อันนี้เป็นกลองสองหน้า
เนี่ยเป็นตีไก่เลยนะ ได้ยังไงตะกี้เนี่ย เออ นะได้ภาพแล้วนะ
นี่นะ ทุกปีเนี่ยเราจะมีการ ประกวดการกินกบเก็บเบา
งานสำคัญของ ตำบลทุ่งยั้ง ของอำเภอลับแลและของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่เราจัดต่อเนื่องกันมา กับเป็น ปี เป็นครั้งที่ หกสิบเก้า นะครับ ของจังหวัดอุตรดิตถ์เราเองถือว่าเป็นงานของจังหวัด นะครับ เป็นงานที่อยู่ในโปรแกรมของททท.ด้วย นะครับ น่าจะเป็น หนึ่งเดียวหรือหนึ่งในสาม ของทั้งประเทศที่มีงานลักษณะอย่างนี้
ช่วยกันดูแลรักษากัน ให้คงอยู่นะครับ ที่จริงงานอัฐมีบูชานั้นถาม พระครูถามหลวงพ่อหลายองค์นะครับ